ทูลองค์หญิง หม่อมฉันวาดไม่เป็นเพคะ หม่อมฉันแค่นึกถึงคำที่องค์หญิงตรัสเมื่อครู่ องค์หญิงทรงพระสิริโฉม ดังไข่มุกที่สุกใสที่สุดในต้าเฉียนเสวียนหนิงจะเทียบฉันได้ยังไง พระองค์ทรงไม่ควรรู้สึกอิจฉาหม่อมฉัน
คิดว่าคนที่เยียนหลินชอบจะไม่เหมือนใครนึกไม่ถึงว่าจะเสแสร้งเช่นนี้
ไม่ได้ เป็นแบบนี้เสิ่นจืออีต้องโกรธแค้นข้าอีกเป็นแน่องค์หญิง โปรดประทานอภัยหืม
ตายแล้วทำอะไรของเขานะ่ะ
โอ้ย
ศาลาชิ่นหลัน
ไหนดูสิ
จะทำอะไรนะฮะดูสิ
ทำได้จริงๆด้วย
ไหนดูสิ
งดงามมาก
กล้าทำได้ไง
โหบังอาจเกินไป
กล้าเนาะ
ทำได้ยังไงเนี่ย
มั้งนั่น
นั่นน่ะสิแต่สวยนะน่ะ
กล้าวาดทับรอยแผลเลยนะ
เหมาะมากเลยวิธีนี้ไม่พลาดจริงๆด้วยวันนี้ไม่ได้แต่งกายเยี่ยงบุรุษคงไม่ซ้ำรอยเดิมหรอกมั้งรอยแผลเป็นบางรอยหากสนใจต่อหน้าผู้คนมากไปไม่ว่าใครก็รู้ว่านี่คือจุดอ่อนขององค์หญิงในมือต่างถืออาวุธไว้ทำร้ายองค์หญิงแต่หากองค์หญิงทรงแสดงออกว่าไม่สนใจหรือทรงแกล้งทำเป็นไม่สนใจผู้คนก็จะไม่รู้จุดอ่อนองค์หญิงทำร้ายองค์หญิงไม่ได้รอยแผลเป็นขององค์หญิงเกิดจากจลาจลผิงหนานอ๋องเมื่อยี่สิบปีก่อนทหารกบฏถูกปราบปรามถึงอย่างนั้นกากเดนก็ยังคงหลบหนีราชสำนักได้แสดงอำนาจรอยแผลเป็นนั่นเป็นเกียรติของราชสำนักเหตุใดต้องอับอายด้วยเล่าแววตาที่คุ้นเคยนี้หรือว่า
เจ้าพูดจาน่าฟังยิ่งนักมิน่าเย็นหลินถึงชอบเจ้าแม้แต่ข้าก็อดที่จะชอบเจ้าไม่ได้
หม่อมฉันปากไม่มีหูรูดมักจะพูดจาส่งเดชองค์หญิงอย่าทรงตำหนิเลย
เออ
พ่อเธอองค์หญิงอย่าทรงทำให้นางตกใจเลยเราแค่แวะมาดูแล้วกลับไม่ใช่เหรอเสด็จป้ารอพระองค์อยู่ที่จวนนะ
นั่นนะสิวันนี้คนเยอะไม่สะดวกไว้ข้าจะแวะมาหาเจ้าอีกนะองค์หญิงใหญ่เชิญเสด็จ
องค์หญิงใหญ่เชิญเสด็จ
วันหลังก็ไม่สะดวกอยู่ดี